สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนแล้วก็ สวัสดีทุกท่านที่ได้มา ร่วมรำลึกและไว้อาลัยในการจากไปของคุณเวอร์เนอร์ในค่ำคืนวันนี้ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับทุกๆคนในครอบครัวที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ซึ่งท่านก็ได้จากเราไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณโอกาสนี้ และขอพระเจ้าทรงโปรด ปลอบโยนนะครับทรงโปรดประเล้าประโลมจิตใจชูจิตชูใจของทุกๆท่าน ให้ ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า ช่วงเวลาแห่งความสูญเสียครั้งนี้นะครับ ก็ตามที่ ผู้ดำเนินรายการนะครับได้อธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่าในพิธีไว้อาลัยของคริสเตียนหรือที่เราเรียกว่างานศพนั่นเองก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจะรับฟังคำเทศนา หรือถ้าจะให้เข้าใจขออนุญาตใช้คำว่าคติธรรมนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะใช้ ที่เราจะร่วมใจกันฟังคติธรรมที่มาจากพระคำของพระเจ้าสลับที่จะเป็นข้อคิด เป็นสิ่งที่เตือนใจพวกเราในการที่จะใช้ชีวิต ดังนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ผมจึง อยากจะนำ คติธรรมซึ่งมาจากพระคำของพระเจ้ามาจากพระคัมภีร์ไบเบิลที่คริสเตียนเราเชื่อถือนะครับว่าเป็นพระคำที่มาจากพระเจ้า ผมก็อยากจะนำคำตรัสของพระองค์นะครับมา กล่าวให้ทั้งหลายได้ฟังในเวลานี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่จะนำมากล่าวจะเป็นข้อคิดสำหรับพวกเราทุกๆคนเกี่ยวกับการใช้ชีวิต สิ่งที่ผมอยากจะนำมานะครับเป็นข้อความที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ เป็นหนังสือที่พวกเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานให้กับมนุษย์ และเราก็เอาสิ่งนั้นมาใช้ในการที่จะสั่งสอนและเตือนสติในการใช้ชีวิต สิ่งที่ผมอยากจะนำมานะครับเป็นคำกล่าวของ ศาสดาพยากรณ์ของพระเจ้าท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้กล่าวข้อความนี้ไว้ประมาณ 3,400 ปีที่แล้ว แล้วก็อยากจะอ่านข้อความที่ท่านได้เขียนเอาไว้ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้สำหรับทุกๆท่าน ข้อความนี้นะครับถูกเขียนเอาไว้ 3,000 กว่าปีโดยศาสดาพยากรณ์ของพระเจ้าท่านหนึ่งมีใจความ ดังนี้นะครับผมอยากจะอ่านให้พวกท่านได้ฟัง ข้อความนี้มาจากพระธรรม หนังสือบทเพลงสรรเสริญบทที่ 90 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 14 นะครับขอ อ่านให้ท่านทั้งหลายฟังนะครับ กำหนดปีของข้าพระองค์คือ70หรือสุดแต่เรื่องกำลังก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความลำบาก ไม่ช้าก็สูญไปและข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงฤทธิ์ความกริ้วของพระองค์และพระพิโรธของพระองค์ตามความเกรงกลัวพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันคืนของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาเถิดพระเจ้าข้าหรือยังอีกนานเท่าใดขอทรงมีความสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ ทุกท่านครับข้อความที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะครับเป็นคำตรัสของพระเจ้าที่ ผมบอกตอนแรกว่าตรัสผ่านทางศาสดาพยากรณ์ของพระองค์ท่านหนึ่ง ก็คือผู้นั้นที่มีชื่อว่าโมเสส เชื่อว่าหลายท่านก็คงเคยได้ยินนะครับโมเสส เราอาจจะเคยดูหนังเรื่องหนึ่งที่ว่า The Prince of Egypt หรือเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างในด้านของโบราณคดี นะ คนคนหนึ่งชื่อโมเสส พระเจ้าได้ทรงตรัสผ่านเขา เสร็จแล้วเขาก็นำคำตรัสของพระเจ้านั้นมาใช้สอนเตือนสติพวกเรา ตามข้อความที่ผมได้อ่านไปเมื่อกี้นะครับ โมเสสได้เขียนมีหลักใหญ่ใจความที่จะให้พวกเรารู้ นะครับโดยให้เริ่มท่านก็ได้เริ่มต้นให้พวกเรารู้ถึงพระเจ้าที่พวกเราเชื่อและนับถือ ว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีเทวสภาพหรือมีสัมภาวะที่ดำรงอยู่นิรันดร์ นะพวกเราที่เป็นคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้ามีและเราก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงมีเทวสภาพเป็นวิญญาณ และเราก็เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดำรงอยู่นิรันดร์ นั้นผู้ที่เขียนก็พยายามนะครับบอกให้เรารู้ว่าพระเจ้านั้นอยู่นิรันดร์ จากนั้นนะครับผู้ที่เขียนก็ได้บอกว่า พวกเราที่เป็นมนุษย์เราไม่เหมือนกับพระองค์ นะพระเจ้าอยู่นิรันดร์แต่พวกเราที่เป็นมนุษย์เราอยู่ภายใต้ความอนิจจัง นะความหมายก็คือต้องการสื่อให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่ถาวรอยู่เหนือกาลเวลาแต่พวกเรานั้นอยู่ในภาวะอนิจจัง อยู่ภายใต้กาลเวลา นะครับพวกเราที่เป็นมนุษย์เราก็มีจุดเริ่มต้นและวันหนึ่งเราก็ค่อยๆถอยเสื่อมโทรมไปและวันหนึ่งเราก็จะจากโลกนี้ ท่านผู้ที่เขียนนะครับก็พยายามสื่อให้เรารู้ว่าพวกเราที่เป็นมนุษย์ เราอยู่ในโลกนี้ไม่นาน ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะครับเขาได้บอกว่าเราก็อยู่ได้ประมาณ 70 ถึง 80 ปี ถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อาจจะอยู่นานกว่านั้น ผมก็มีโอกาสได้อ่านประวัติของคุณเวอร์เนอร์นะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดท่านเสียตอน 92 ใช่ไหมครับท่านก็แข็งแรงมากเลยทีเดียว นะผู้ที่เขียนพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์เราก็อยู่เฉลี่ย 70 ถึง 80 แต่ถ้าแข็งแรงก็อยู่นานกว่านั้น นะคุณเวอร์เนอร์ก็ถึง 92 แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผู้ที่เขียนก็พยายามบอกว่าเราอยู่ในโลกนี้สั้นๆเราอยู่ในโลกนี้ไม่นาน 70 80 โดยเฉลี่ย หรือถ้าสุขภาพดีก็อาจจะอยู่ถึง 90 ขึ้นไป ดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้ว่าเวลาของโลกของเราในโลกนี้มันไม่ได้ยืนยาวนาน เราอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น เราจะต้องถามว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง นะครับนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนได้เขียนขึ้นมาเป็น คติธรรมสำหรับพวกเรา ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในโลกนี้คุณมีเวลาจำกัด อยู่สั้นๆอยู่ไม่นานคุณควรจะใช้ชีวิตยังไง ผู้ที่เขียนนะครับก็ได้บอกว่ามีอยู่สองทางเลือก ที่เราจะต้องเลือกตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลาในโลกอันสั้นนี้ไปในทิศทางใด ทางเลือกที่หนึ่งท่านใช้คำว่าดำเนินในความโปรดปรานของพระเจ้า และทางเลือกที่สองคือดำเนินอยู่ในความพิโรธ ของพระเจ้า สองทางเลือก ที่เราอยู่ในโลกอันสั้นเราต้องเลือก ดำเนินในความโปรดปรานของพระเจ้าในความหมายของผู้ที่เขียนก็คือการใช้ชีวิตในการเชื่อฟัง พระเจ้า การใช้ชีวิตอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม นะครับการประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมบัญญัติ การรักษาศีลธรรมจริยธรรมที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนนะฮะไม่ข่มเหง ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น อันนี้คือความหมายที่ผู้เขียนบอกว่าทางเลือกที่หนึ่งครับชีวิตในโลกนี้ ดำเนินในความโปรดปรานของพระเจ้า หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือดำเนินในพระพิโรธของพระองค์ แน่นอนครับความหมายก็ตรงกันข้ามกับทางเลือกที่หนึ่ง นั่นก็คือการใช้ชีวิตในความบาป ความชั่ว การใช้ชีวิตที่ผิดศีลธรรม การข่มเหงการเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นั้นเราจะใช้ชีวิตยังไงสองทางเลือกนี้ ทุกท่านครับในค่ำคืนนี้ผมก็อยากจะฝากคติธรรม จากพระคำของพระเจ้าที่ตรัสผ่านทางโมเสสให้พวกเราได้คิดอยู่สองสิ่ง นะครับให้เรามีโอกาสพิจารณา ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเหมือนกันกับพวกเราแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์สำหรับท่านทั้งหลายด้วย สิ่งแรกนะครับที่เห็นในพระคำที่โมเสสบอกไว้ก็คือชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้มันสั้น เราอยู่ในโลกนี้ไม่นาน เราก็จะจากโลกนี้ไป ท่านทั้งหลายเชื่ออย่างนี้ไหมครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นความจริงและเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน ชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้ไม่นานมันสั้น ถ้าเราสังเกตนะครับเรารู้ไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเรา ที่มันค่อยๆเสื่อมลงเปลี่ยนลงเปลี่ยนลง เหมือนกำลังจะสื่อหรือบอกว่าเวลาของเรามัน ละน้อยลงละ ผมเชื่อว่าหลายท่านในห้องนี้เมื่อก่อนอ่านหนังสือไม่ต้องใส่แว่น ตอนนี้เป็นไงครับต้องใส่ละ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับถ้าสังเกตผิวพรรณตัวเอง เมื่อก่อนเป็นครับเต่งตึง ตอนนี้น่าจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างนะครับรอยริ้วรอยบางอย่างก็เริ่มมาแล้ว บางครั้งนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าสุขภาพเป็นไงฮะเสื่อมถอย มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในตัวเรา ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักการออกกำลังกาย นะผมเล่นปิงปองนะครับผมก็มีที่ที่ไปเล่น ตอนนี้นะครับเล่นแป๊บเดียวก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว เมื่อก่อนสามารถ ต่อเนื่องได้ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ของร่างกายของตัวเอง นั้นถ้าเราจะพิจารณานะครับเราจะใคร่ครวญสังเกตให้ดีเราจะรู้ว่าชีวิตของมนุษย์เราที่อยู่ในโลกนี้มันอยู่ไม่นานเราอยู่ชั่วคราวนะครับเราค่อยๆที่จะหมดไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆหายไปหายไป เราอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเรานึกถึงให้ดีเราจะพบว่านี่เป็นสัจธรรมความจริงที่มันกำลังเกิดขึ้น ในพระคัมภีร์ของพวกเรานะครับที่พวกเราเชื่อนั้นพระเจ้าได้สอนพวกเราเปรียบเทียบว่าชีวิตในโลกนั้นชั่วคราวอยู่แป๊บเดียว นะถูกเปรียบเทียบมีหลายตัวอย่างด้วยกันที่พระเจ้าเปรียบเทียบสอน เช่นพระเจ้าเปรียบเทียบว่าชีวิตในโลกของเราเป็นเหมือนหมอก ท่านหลายนึกภาพออกไหมครับที่พระเจ้าตรัสว่าชีวิตในโลกเป็นเหมือนหมอก หลายครั้งเราตื่นมาตอนเช้าโดยเฉพาะคนที่ไปเที่ยวภาคเหนือใช่ไหมฮะ เราเห็นตอนเช้าหมอกก็ลงหนาจนมองถนนไม่เห็นเลยขับรถไม่ได้เลย แต่พอสายๆมาแดดออกมามันก็หายไปหมดเลย แป๊บเดียวหมอกก็หายไป พระเจ้าก็บอกชีวิตในโลกของเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ อีกตัวอย่างหนึ่งที่พระเจ้าเปรียบเทียบสอนนะครับพระองค์ตรัสว่าชีวิตของพวกเราเป็นเหมือนดอกไม้หรือดอกหญ้าที่ขึ้นในทะเลทราย ผมก็ไม่เคยไปตะวันออกกลางนะแต่เคยมีคนไปเล่าให้ฟังว่าในตะวันออกกลางในทะเลทรายมันจะมีดอกหญ้ามีดอกไม้ที่บานตอนเช้าสวยมากเลย แต่สายๆมีลมร้อนพัดมามันก็จะเหี่ยว มันก็จะหายไปหมดเลยมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปหมดเลย นะครับนี่คือตัวอย่างที่พระเจ้าสอนเตือนพวกเราว่าเราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวอย่าลืมอย่าประมาทถึงสิ่งนี้ เราอยู่ในโลกเพียงแป๊บเดียวเราก็จะจากโลกนี้ไป นะครับก็อยากจะฝากคติธรรมอันแรกไว้สำหรับทุกท่านครับให้รู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้ไม่นานเดี๋ยวเราก็จากไป70 80หรือถ้าแข็งแรงก็อาจจะยาวนานกว่านั้น ดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราวไม่นานเราก็จะจากไป เวลาเรามีจำกัดเวลามีอย่างน้อยนิด เราจะใช้ชีวิตนี้อย่างไง สิ่งที่เรามีจำกัด สิ่งที่เรามีน้อยนิด เราก็มักจะเป็นไงครับกับสิ่งนั้น ผมเชื่อว่าสิ่งที่เรามีจำกัดหรือสิ่งที่มีเพียงน้อยนิดเราก็จะรู้จักที่จะระมัดระวังใช้สิ่งนั้นอย่างรอบคอบ สิ่งที่เรามีจำกัดเราก็มักจะพยายามที่ไงครับ ใช้อย่างรอบคอบระมัดระวังในสิ่งนั้น เคยขับรถไหมครับ ขับไปยังไม่ถึงเป้าหมายปรากฏว่าน้ำมันมันกระพริบ แต่เราเช็คดูแล้วปั๊มน้ำมันยังอยู่ไกลมากเลย ทำไงครับหลายครั้ง ผมก็ถ้าเป็นตัวผมก็ผ่อนคันเร่งลงบางครั้งก็ต้องปิดแอร์และเปิดกระจก ต้องบริหารให้ดีกลัวไปไม่ถึงปั๊ม มันมีน้อยนิดต้องบริหารให้ดี วันนี้ถ้าเราต้องเดินทางไกลแต่แล้วเรามีน้ำติดตัวไปเพียงน้อยนิด เราจะทำยังไงครับ สมัยเป็นลูกเสือเคยเดินทางไกลใช่ไหมครับเราก็มีน้ำจำกัด นั้นเมื่อเรารู้ว่าเรามีน้ำจำกัดเราก็ค่อยๆจิบทีละเล็กทีละน้อย เพื่อจะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางโดยที่ไม่ให้กระหายจนเกินไป สมัยผมเป็นเด็กนะครับครั้งหนึ่งผมไปโรงเรียน ตอนอยู่ชั้นประถมคุณแม่ให้เงินไปวันละ5 บาท สมัยนั้นครับก็ค่ารถไปกลับ2 บาท ค่าอาหารที่โรงเรียนจานละ3 บาท มันได้ไปวันละ5 บาท ปรากฏว่าผมทำหายไป2 บาท นั้นผมต้องตัดสินใจนะครับว่าเมื่อเหลือ3 บาทนี้ผมจะเลือกอะไร ระหว่างซื้อข้าวเที่ยงกินและเดินกลับบ้าน หรือขึ้นรถโดยสารกลับบ้านและอดมื้อเที่ยง เพราะมันมีจำกัด ต้องคิดให้ดีว่าจะเลือกทำยังไงกับ3 บาทที่เหลืออยู่นั้น ผมเคยได้ยินนะครับคนยากจนในทวีปแอฟริกาครอบครัวหนึ่ง เขามีอาหารที่เพียงพอ ต่อ1มื้อใน1วันเท่านั้น นั้นเวลาจะกินข้าวนะครับพ่อแม่ลูกจะมานั่งโหวตกันว่าอาหาร1มื้อต่อวันเราจะกินมื้อไหนดีเช้าเที่ยงหรือเย็น เพราะมีจำกัด เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้นะครับว่าสิ่งที่เรามีจำกัดและมีน้อย โดยธรรมชาติโดยทั่วไปเราก็จะ ระมัดระวัง ใช้สิ่งนั้นอย่างสุขุมรอบคอบที่สุด ตามคติธรรมที่ผมกำลังพูดในเวลานี้ครับอยากจะให้ท่านทั้งหลายคิดถึงชีวิตของเราในโลกนี้ เหมือนที่พระเจ้าได้ตรัสไว้เมื่อกี้นะครับ เราอยู่ในโลกนี้มีระยะเวลาจำกัดอยู่สั้นๆเท่านั้น เราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไร สิ่งที่สองนะครับที่อยากจะฝากไว้ผู้ที่เขียน พระธรรมที่ผมกำลังเอ่ยในเวลานี้ ท่านได้เสนอว่าเมื่อเราตระหนัก ถึงความจำกัด เมื่อเราตระหนักถึงเวลาที่อยู่ในโลกเรามีเพียงสั้นๆชั่วคราว ให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อย่างที่ผมบอกตอนแรกมีอยู่สองทางใช่ไหมครับ ทางที่หนึ่งคือใช้ชีวิตใน ความโปรดปรานของพระเจ้า หรือจะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่สองในพระพิโรธของพระองค์ ผู้ที่เขียนนะครับพยายาม ที่จะให้เราเลือก ที่จะใช้ชีวิตในความโปรดปรานของพระเจ้า ผมก็อยากจะฝากคติธรรมนี้สำหรับท่านทุกๆคนด้วย นะครับเมื่อเราอยู่ในโลกนี้สั้น ขอให้เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในความโปรดปรานของพระเจ้า ใช้ชีวิตในทางที่อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงาม ใช้ชีวิตในทางที่ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่เบียดเบียนไม่ข่มเหงคนอื่น นะครับใช้ชีวิตที่อยู่ภายใต้กรอบศีลธรรมจริยธรรม ที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ นะครับอยากจะให้เราตัดสินใจเลือกที่จะเดินชีวิตในทางนี้ อย่าให้เราได้เลือกที่จะเดินชีวิตในทางพระพิโรธของพระเจ้า นะครับอย่าให้เราเป็นคนที่ทำความชั่ว ข่มเหงรังแกเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นะครับถ้าเราทำสิ่งนั้นวันหนึ่งก็จะมีการพิพากษาลงโทษตามมา อันอยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับได้รู้ว่าพระเจ้าทรง ประสงค์ให้เราทุกคนใช้เวลาในโลกอันสั้นนี้เลือกที่จะเดินในทางแห่งความโปรดปรานของพระองค์อย่าให้เราเลือกที่จะเดินทาง สู่พระพิโรธของพระองค์ สิ่งที่พวกเราทำในโลกนี้ จะผูกพันถึงโลกหน้าด้วย สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนเรามีความเชื่ออย่างนั้น เราไม่ได้เชื่อว่าชีวิตจบแค่หลุมฝังศพ นะครับเราไม่ได้เชื่อว่าชีวิตจบเพียงแค่ความตาย แต่เราเชื่อว่ายังมีชีวิตหลังความตายรออยู่ มีที่ที่ พิพากษาลงโทษรออยู่มีที่ที่สุขสบายรออยู่เหมือนเพลงที่คริสเตียนเราร้องเมื่อกี้นะครับเพื่อเตือนใจพวกเรา เราเชื่อว่าชีวิตในโลกนี้ครับเราทำอะไรไว้มันก็จะมีผลผูกพันตามไปถึงชีวิตในโลกหน้าด้วย มีความยุติธรรมมีการพิพากษามีการลงโทษรอพวกเราอยู่นั้น ดังนั้นนะครับพระเจ้าไม่ปรารถนาเลยที่จะให้เราเลือกไปในที่ที่ไม่ควรจะไป นะพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเลือกในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์คือเลือกที่มีชีวิตในความโปรดปรานของพระองค์ ทุกท่านครับผมก็อยากจะฝากคติธรรม จากพระคำของพระเจ้าในวันนี้สำหรับทุกท่านสั้นๆนะครับใช้เวลาไม่นาน แต่ที่อยากจะให้พวกเรารู้ว่าพระเจ้าของเราที่เราเชื่อและนับถือนั้น สอนและบอกพวกเราว่าชีวิตในโลกนี้อยู่ไม่นาน เราก็จะจากโลกนี้ไป เหตุฉะนั้นนะครับเมื่อเราอยู่ในโลกนี้เพียงประเดี๋ยวประดาวอยู่ไม่นานเราก็จะจากไป เราจะใช้เวลาในโลกอันสั้นนี้อย่างไร ระหว่าง เดินในความโปรดปรานของพระองค์กับใช้ชีวิตในพระพิโรธของพระองค์ สุดท้ายนะครับก็อยากจะเชื้อเชิญทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่าน อยากจะรู้จักพระเจ้าและอยากจะรู้จักองค์พระเยซูคริสต์ ก็อยากจะเชื้อเชิญทั้งหลายได้มาหาพระองค์นะครับเรายินดีที่จะบอกเล่ายินดีที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ให้กับท่านได้รู้จักเหมือนกับที่พวกเรารู้จักนั้นนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพที่ได้ให้เกียรติผมที่จะได้ขึ้นมายืนกล่าวคติธรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ที่มาร่วมแสดงความ ไว้อาลัยนะครับและเราลึกถึงการจากไปของคุณวาเนอร์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านที่มานะครับขอพระเจ้าอวยพรและขอบคุณครับ